แต่แกก็ไปทำงานแล้วอะ งั้นขอเกาะสักนิดสักหน่อยละกันนะ
ไปแล้วไปขึ้นเวรแล้ว
ผมถอย คุณถอย ทุกคนถอย
เราถามจริงๆเหอะ ว่าเรายังสำคัญสำหรับแกอยู่หรือเปล่า